ท่านผู้ชมก่อนที่คุณเอกราชจะออกไปก็ขออนุญาตแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นเล็กน้อย
ค่ะ
มันมีกรณีที่ Facebook ของดร.วิริยะ ฤาชัยพาณิชย์ท่านเป็นนักวิชาการอิสระ โพสต์ประกาศโรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แจ้งข้อปฏิบัติการประเมินพัฒนาการ ของนักเรียนอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3เพื่อเข้ารับการศึกษาคือเหมือนไปสอบไปประเมิน
ค่ะ
น้องไบรท์
คือมีประกาศข้อปฏิบัติเนี่ย3ข้อด้วยกันนะคะ
เด็กอนุบาล1 2 3
ข้อ1ก็คือนักเรียนต้องเข้าทดสอบทุกฐาน
อันนี้โอเค
ค่ะข้อ2ถ้านักเรียนที่เข้าทดสอบร้องไห้ให้หักคะแนนฐานที่ร้องไห้ฐานละ3คะแนน
ฮะ
ถ้าเด็กร้องไห้อะค่ะก็หักคะแนนฐานละ3คะแนน
ข้อ3ห้ามปลอบ
ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าห้องสอบทุกกรณี
อ้าว นี่ฮะ
ข้อที่เป็นประเด็น
หากร้องไห้จะถูกหักคะแนนฐานละ3คะแนน
มันจะเป็นประเด็นที่ข้อนี้แหละ
แล้วไม่รู้ว่ามีกี่ฐาน
ค่ะ
หรือเป็นกรณีถูกหักฐานที่ร้องไห้ เข้าใจว่าแต่ละฐานสมมติมี5ฐานก็แปลว่าถ้าร้องทัก4ฐานนี่ก็3 4 12
12คะแนน
อ่ะ คุณเห็นยังไง
ค่ะ
โอ้จะเหลือสักกี่คะแนนแล้วนี่
เอา
คือมันจะกดดันอะไรกันขนาดนี้ อนุบาลหนึ่งนะครับพี่ คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมคะแนนติดลบเพราะผมร้องไห้ทุกฐานนะครับ
อะไรเด็กเล็กๆคุณเป็นคนขี้แงขนาดนั้นเหรอ
ผมติดพ่อติดแม่
พูดไม่ดูเลย
<laughs> ก็โอ้โหมันยังเล็กอยู่อ่ะ
คืออนุบาล1 2 3ไง
อนุบาล 1 เอง ใช่ค่ะเด็กเล็กมาก ก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเด็กมีสิทธิ์ควรจะร้องไห้หรือไม่
มีสิทธิ์ร้องอยู่แล้วอะใช่ไหม
ก็ต้องนึกดูว่าเขายังไม่ได้เข้าสู่ระบบโรงเรียนถูกไหมน้องไบรท์
ค่ะ
มันก็เหมือนกับเวลาพ่อแม่จะไปส่งเด็กอนุบาลไปโรงเรียนโอครั้งแรก เด็กบางทีก็ร้องบางทีก็ไม่ร้องแต่พ่อแม่เนี่ยน้ำตาจะเป็นสายเลือดเลย
ค่ะ
นี่มันเป็นปรากฏการณ์นี้
ไม่นอกจากคุณครูที่ทดสอบเนี่ยมีจิตวิทยา คือเล่นกับเด็กอย่าให้เด็กเครียดเกินไปงั้นก็คงไม่ร้อง
เขาทดสอบแปลว่าจะร้องไห้ไหม นี่ เป็นปรากฏการณ์ยุคนี้ของสังคมสมัยนี้ ขอบคุณคุณเอกราชครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ